สวัสดีครับ ผมธนกรโถดีจากช่อง Thailandkit นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คน้ำมันเบรกนะครับ Brake Fluid Tester ตัวนี้ก็เป็นการเช็คว่าน้ำมันเบรกของเรามีความชื้นอยู่ในตัวน้ำมันเบรกเท่าไหร่แล้ว แล้วเราจะต้องเปลี่ยนหรือยังนะครับ ตัวนี้ราคา100กว่าบาทเองนะครับ ผมซื้อมาเพื่อจะเอาไว้ทดสอบน้ำมันเบรกนะครับ ว่าเรา มันหมดอายุหรือยังเราจะต้องเปลี่ยนหรือยัง หน้าตาก็จะเหมือนแท่งปากกาแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะใส่ถ่าน 3A 1 ก้อนนะครับ 1.5 โวลต์ ตัวนี้ก็เป็นบริเวณที่หัวโปรบนะครับที่ใช้จุ่มลงไปในน้ำมันเบรกจะเป็นขั้วทองแดงแบบนี้นะครับ2ขั้วจุ่มลงไป แล้วก็จะมีไฟ LED บอกว่าแบตโอเคหรือเปล่านะครับ มีความชื้นเข้าไปในตัวเบรกเท่าไหร่แล้วนะครับ มีน้อยกว่า 1% น้อยกว่า 2 ถ้าน้อยกว่า 2% ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ถ้ามากกว่า 2% นะครับขึ้นไป ตัวนี้ก็จะบอกว่าน้อยกว่า 3 นี่ก็มากกว่า 4 นะครับ ถ้ามากกว่า 2% ขึ้นไปก็ถือว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วนะครับ น้ำมันเบรกมีความชื้นสะสมอยู่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็เอาเหน็บกับเสื้อได้นะครับเหน็บกับเสื้อเหน็บกับเข็มขัดเหน็บกับอะไรก็ได้นะครับ เหมือนลักษณะเหมือนปากกานะครับ เหน็บที่กระเป๋าเสื้อ ด้านบนก็มีปุ่มสำหรับกดทดสอบนะครับ ถ้ายังไม่ได้จุ่มลงไปในเบรก เวลาเรากดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเช็คแบตนะครับ ว่าแบตโอเค ไฟสีเขียวดวงนี้ก็จะติดนะครับ แบตโอเคก็คือแบตไม่อ่อนนะครับ แบตเต็มใช้งานได้ปกติ ถ้าผมช็อตมันแบบนี้นะครับ ด้วยไม้บรรทัดเหล็กนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ก็มีคำถามว่าถ้าผมไม่มีตัวปากกาวัดน้ำมันเบรกผมจะใช้มัลติมิเตอร์แทนได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นหัววัดความต้านทานนะครับ ถ้าความต้านทานมันน้อยนะครับ ก็แสดงว่ามีน้ำสะสมอยู่ในน้ำมันเบรกเยอะ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เยอะนะครับ มันก็จะความต้านทานที่โชว์ออกมาก็จะต่ำ ถ้าความต้านทานสูงก็คือน้ำในน้ำมันเบรกมีน้อยนะครับ แล้วคำถามว่าถ้าใช้มิเตอร์วัดแล้วความต้านทานมันเป็นเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทดสอบโดยใช้ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้เป็นตัวต้านทาน 500K ก่อนอื่นผมจะหมุน volume นะครับ หรือ pot ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายขั้วตรงกลางและขั้วด้านขวานะครับ ก็จะได้ความต้านทานอยู่ที่ 500K นะครับ ผมก็จะวัดลงไปที่ขากลางและขาด้านขวาได้ 489K นะครับ ตัวนี้ที่ความต้านทาน 500K นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองลดค่าความต้านทานนะครับ โอเค สีเหลืองติด 1 เม็ดนะครับ ลองดูว่าความต้านทานมีเท่าไหร่นะครับ สีเหลืองติดนะครับ มีความต้านทานอยู่ 400K นะครับ ผมจะเขียนว่าเหลือง 1 เหลือง 2 แล้วก็ แดง 1 แดง 2 นะครับ ไล่ไป ต่อไปเราก็ทำการหมุนต่อนะครับ การหมุนคือการพยายามลดความต้านทานลงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมหมุนจนกระทั่งหลอดไฟสีเหลืองติด 2 ดวงแล้วนะครับ ก็คือน้อยกว่า 2% มันเท่าไหร่นะครับ 188 นะครับ 188 188 115 นะครับ 115K ต่อมาลองหมุนจนกระทั่งแดงติดทั้ง 2 ดวงนะครับ โอเค ค่อนข้างจะห่างกันนิดเดียวนะครับ 71K นะครับ นี่คือตารางนะครับที่เราได้จากการวัดนะครับ ค่าความต้านทานเทียบกับหลอด LED นะครับ ที่มันติดออกมาสำหรับเครื่องวัดน้ำมันเบรกนะครับ ผมก็จะมาเขียนตารางใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ น้อยกว่า 1% ความต้านทานก็จะอยู่ระหว่าง 188K จนถึง 400K นะครับ ก็จะถือว่ามีความชื้นอยู่ในน้ำมันอยู่ที่ 1% นะครับ ถ้า มากกว่า 400K ขึ้นไป ก็จะถือว่า โอเคเยี่ยมเลยนะครับ ต่อมาก็ 2% นะครับ ถ้าน้อยกว่า 2% ความต้านทานก็จะอยู่เร้งนี้นะครับ 188 188K ลงมา ไม่ต่ำกว่าตั้งแต่ 115K จนถึง 188K แบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า ต่อมาก็จะเป็นน้อยกว่า 3% นะครับ น้อยกว่า 3% ก็จะเป็นเร้งนี้นะครับ ก็ 71K จนถึง 115K ตัวนี้ก็จะเป็น น้อยกว่า 3 นะครับ ส่วนมากกว่า 4 นะครับ มากกว่า 4% ก็ น้อยกว่า 71K นะครับ กิโลโอห์ม หลังจากทดสอบการใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์ดิจิตอลเทียบกับปากกาวัดน้ำมันเบรกนะครับ ถ้าถามว่าถ้าเราไม่มีปากกาวัดน้ำมันเบรกใช้มิเตอร์แทนได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับแต่การวัดมันจะต้องมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราใช้มัลติมิเตอร์นะครับจิ้มเข้าไป ตัวเลขค่าเริ่มต้นนะครับจะเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นจะสังเกตว่า ความต้านทานค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับตัวเลขค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้เราเข้าใจผิดได้นะครับพอจิ้มเข้าไปปุ๊บอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับก็คือค่านั้นนะครับก็ใช้ค่านั้นมาเปรียบเทียบนะครับ โดยหลักการเปรียบเทียบก็คือถ้าค่าความต้านทานน้อยกว่า 115K นะครับลงมาก็ ต้องถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับถ้าเราใช้มิเตอร์มาวัดนะครับ อันแรกก็คือต้องคอยดูว่าค่าแรกมันอ่านได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องจำค่าว่าค่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อย่างแน่ๆ 115K นี่ต้องจำให้ได้นะครับต้องถ้าต่ำกว่า 115K ก็คือต้องจำแล้วก็ต้องรู้ว่าต้องอ่านช่วงไหนนะครับก็อย่างตัวอย่างมอเตอร์ไซค์นะครับผมอ่านได้ประมาณ70 กว่านะครับ70 กว่าซึ่งถือว่าประมาณน้อยกว่า 3% ซึ่งเขาแนะนำว่าต้องเปลี่ยนแล้วนะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกมอเตอร์ไซค์ก็อีกประมาณ1,000 กว่าโลนะครับมันก็ถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วนะครับก็น่าจะพอดีกันนะครับจะสังเกตน้ำมันเบรกค่อนข้างยังใสอยู่นะครับยังไม่ดำเลยนะครับก็ความชื้นก็เข้าไปแล้วประมาณ 3% นะครับ ก็อีกประมาณ1,000 โลนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับส่วนรถยนต์นะครับรถยนต์นี้เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณ10,000 โลที่แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าน้ำมันเบรกอยู่ที่ช่วงประมาณ 1% นะครับอ่านค่าความต้านทานได้ประมาณ300 กว่า 300 กว่า K นะครับก็ต้องจำนิดนึงนะครับถ้าใช้มัลติมิเตอร์ก็ใช้แบบนี้สะดวกกว่านะครับ100 กว่าบาทจุ่มเข้าไปก็รู้เลยนะครับว่าน้ำมันเบรกตอนนี้ยังคงโอเคอยู่หรือเปล่าหรือจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่านี่ตอบโจทย์แล้วก็เร็วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากจุ่มปุ๊บรู้ปั๊บแบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนมิเตอร์ก็ใช้สำหรับช่วงที่ฉุกเฉินนะครับหรือไม่อยากซื้อจริงๆก็ใช้มิเตอร์แทนก็ได้นะครับผมบอกว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ